กล้องอะไรเอ่ยที่ไม่ใช่กล้องวงจรปิดแต่ว่าตัวเล็กกว่า ราคาถูกกว่าแถมพกพาออกไปถ่ายข้างนอกได้ด้วยนะที่สำคัญถ่าย night vision ได้ด้วยอยากรู้แล้วใช่ไหมไปดูกัน สวัสดีครับพบกับพีอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมา review กล้องตัวจิ๋ว A เก้า Wi-Fi สี่ จี นะครับก่อนที่จะมา review กันนะครับผมขอขอบคุณอุปกรณ์ไฮเทคดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท siamdropship ดอท คอม ศูนย์รวมอุปกรณ์ไฮเทค gadget ชั้นนำในประเทศไทยสวรรค์สำหรับคนชอบเทคโนโลยี ปัจจุบันนะครับอาชญากรรมในประเทศไทยนะครับมีเยอะมากขึ้นในทุกๆวันนะครับผมการที่เราไม่ได้มีเวลาอยู่ที่บ้านตลอดเวลานะครับอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับทำให้เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่บ้านนะครับเวลามีโจรมาปล้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะไปดำเนินคดีต่อได้เพราะเราไม่มีหลักฐานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่บ้านนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับซึ่งกล้องวงจรปิดราคาในท้องตลาดค่อนข้างจะสูงนะครับผมผมจึงมาแนะนำราคาย่อมเยานะครับตัวนี้นะครับ เป็นกล้องจิ๋ว A เก้า Wi-Fi สี่ จี นะครับผมเป็นกล้องที่สามารถใช้แทนกล้องวงจรปิดได้แบบไม่มีขาดตกบกพร่องเลยเพราะว่าสามารถที่จะตั้งอยู่ที่บ้านได้นะครับแล้วก็ดูผ่านมือถือได้เลยคุณสามารถที่จะถอดปลั๊กมานะครับแล้วออกไปใช้ข้างนอกได้เพราะว่ามันมีแบตในตัวนะครับถ้าเกิดคุณชาร์จไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูสเปคของเจ้ากล้องตัวนี้กันเลยนะครับผม ในเรื่องของรายละเอียดความชัดของวิดีโอที่อาจจะอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ อันนี้คือตามที่หน้ากล่องเขียนไว้นะครับ ซึ่งทางผมและทางร้านนะครับได้ทำการร่วมกันทดสอบแล้วนะครับ ความละเอียดจริงๆนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับพิกเซล จะเป็นความละเอียดในระดับ เอช ดี ปกตินะครับ ตรงนี้อัตราความชัดนะครับจะอยู่ที่ปริมาณแสงนะครับที่คุณเอาไปถ่ายในที่นั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงมากก็จะยิ่งชัด แสงน้อยก็จะชัดน้อยนะครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะมองไม่เห็นตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าโหมด Night Vision ของเขาเนี่ยสามารถจับภาพได้ค่อนข้างละเอียดชัดเจน และเจ้ากล้องตัวนี้ยังสามารถดูวิดีโอสดๆนะครับ ผ่านระบบ Wi-Fi ทางมือถือของคุณได้นะครับ ทำให้คุณหมดปัญหาหมดห่วงเรื่องที่บ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเข้ามาอะไรหรือเปล่า คุณสามารถจับตาดูบ้านของคุณได้ผ่านมือถือของคุณได้เลยและสิ่งที่เจ้ากล้องตัวนี้นะครับมีเหนือกว่ากล้องวงจรปิดจริงๆนะครับ นั่นก็คือขนาดนะครับที่เล็กขนาดนี้นะครับ ขนาดเล็กประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันเล็กมากจนคุณสามารถจะถอดปลั๊กมานะครับ แล้วพกออกไปถ่ายข้างนอกได้นะครับ ถ้าแบตจะหมดก็เอาสาย ยู เอส บี ออกไปชาร์จข้างนอกได้เหมือนกัน ความกว้างของหน้าเลนส์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ ถ้าคุณไว้ที่มุมห้องก็สามารถถ่ายห้องได้ทั้งห้องเลยเหมือนกัน และคุณยังสามารถที่จะดูวิดีโอที่คุณบันทึกไว้ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของคุณได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้ Memory Card ใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่คุณสมัคร cloud กับทางแอปไปนะครับ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะ แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ คุณก็ถอด เอส ดี card ที่เสียบในตัวนี้นะครับ ออกไปดูในคอมหรือดูในอุปกรณ์ของคุณก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะครับผม หลังจากได้กล่องมานะครับ อันนี้นะครับ รูปร่างหน้าตากล่องจะเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ เปิดมาภายในกล่องจะมีสองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับ จะเป็นด้านนี้นะครับ จะมีกล่องกล่องแยกออกมานะครับ อันนี้เป็นกล่องเล็กๆ นี่นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นกล้องนะครับ ซึ่งจะห่อมาอย่างดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโฟมนะครับ ฟองน้ำนะครับไว้กันกระแทกครับ อันนี้ครับเป็นกล้องนะครับผม ด้านหน้ากล้องก็จะซีลมาอย่างดีนะครับ จะมีฟิล์มกันรอยอยู่ด้านหน้านะครับผมตรงนี้ก็สามารถใส่หรือเอาออกไว้ก็ได้ครับผม ในส่วนของตรงนี้จะเป็นคู่มือนะครับ ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีใช้นะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีนด้านหลังนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นกล่องสีดำนะครับ เป็นกล่องกระดาษแข็ง จะเปิดออกมากันดูจะข้างในจะมีอะไรกันนะครับ ปึ๊บ ด้านในนะครับมีสาย ยู เอส บี นะครับ นี่สาย ยู เอส บี เป็นสาย ยู เอส บี แบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ก็เหมือนที่ใช้กับ Android นี่เป็นลวดนะครับ งอได้ งอได้ สุดท้ายนะครับ เราก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นตัวเหมือนคล้ายๆกับแม่เหล็กนะครับ มีกาว สาม เอ็ม อยู่ข้างหลัง นี่เป็นแม่เหล็กไว้ยึดกับกล้องนะครับ ตรงนี้ เราสามารถเอากล้องมาติดได้นะครับ อย่างนี้ แป๊ก เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบของในตัวกล้องกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นกล้องจิ๋ว Wi-Fi นะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดประมาณนี้เลย ไม่ใหญ่มาก เล็ก เล็กมากๆ เราสามารถแบบกำปุ๊บก็มิดเลย ไม่มีใครเห็น ตรงปุ่มของเขานะครับ จะมีด้วยกันสองปุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม on off นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผม อันนี้ปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มโหมด ปุ่มโหมดเอาไว้สำหรับ reset นะครับ reset ค่า Wi-Fi เวลาเราเชื่อมต่อนะครับผม แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นที่เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ชาร์จนะครับ แล้วก็ที่ใส่ micro เอส ดี card นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์กันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีใช้งานกันเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นนะครับ เรากดไปที่ปุ่ม on off นะครับ เรากดค้างไว้เลยปึ๊บนี่ครับ กดจนมีไฟติดขึ้นมานะครับ ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้ เห็นไหมเอ่ยเห็นมีไฟติดไหมนี่ตรงนี้เลย อ่าเขาจะมีไฟติดที่ตรงคำว่าโหมดนะครับนี่นะครับ ก็จะมีไฟติดตรงคำว่าโหมดนะครับ แล้วจากนั้นนะครับเราก็เปิดโทรศัพท์นะครับ เปิดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ในแอปที่มีชื่อว่า วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ แล้วเราก็พอโหลดเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเข้าไปเลยนะครับผม
หลังจากเราล็อกอินเข้ามานะครับ ตอนนี้หน้าจอก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะกดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่เชื่อมต่ออุปกรณ์ กดไปเลย คือเขาจะให้สแกน คิว อาร์ code นะครับ แต่ว่าเราไม่มี คิว อาร์ code นะครับ
เดี๋ยวเราจะกดคำสั่ง
ที่ใช้คำสั่งว่าไม่พบรหัส คิว อาร์ code บนอุปกรณ์นี้นะครับ กดตรงนี้เลย ต่อมานะครับให้เราไปกดปุ่มต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือกล้อง smart นะครับ แล้วเราก็กดไปที่เชื่อมต่อ เอ พี Hotspot นะครับผม ครับผม ตรงนี้เขาก็จะให้เราเปิด จี พี เอส กับเปิดตัว Wi-Fi นะครับ เราทำการเปิดตัว จี พี เอส กับ Wi-Fi นะครับผม ครับผม ตอนนี้ในหน้าจอมือถือเราก็กำลังทำการค้นหานะครับ ตัวที่จะเชื่อมต่อนะครับ หากล้องนะครับ ให้เชื่อมต่อกับมือถือนะครับ เดี๋ยวทั้งกล้องนะครับ เราก็จะมาเปิดตัวโหมดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ โหมดเห็นไหมเอ่ย กดปุ่มโหมดไปนะครับ ปึ๊บ กดค้างนะครับ ครับผม นี่ครับ เรากดปุ่มโหมดค้างนะครับ จนเขากระพริบนะครับผม ตอนนี้ปุ่มโหมดเขากระพริบแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเขากำลังหาสัญญาณ Wi-Fi จากโทรศัพท์เราอยู่นะครับผม ส่วนมาดูทางโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์มือถือแล้วครับ ก็จะเจอนะครับ สัญญาณ Wi-Fi หลาย ๆ ที่นะครับผม เราก็เลือกไปที่อันที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ เป็นที่บ้านของเราก็ได้นะครับผม แล้วคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ password ไปนะครับ ครับผมหลังจากเราใส่ password ไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าแนะนำเรานะครับ ว่าให้ทำอะไรต่อนะครับ เขาให้หา Wi-Fi นะครับ ที่มีชื่อว่าชื่อนำหน้าเป็นตัว เอ็ม วี นะครับผมแบบในตัวอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าใจแล้วกดเชื่อมต่อเลยครับผม เราจะสังเกตนะครับว่า
ทางตัวกล้องของเรานะครับ ไฟที่โหมดนะครับ จากตอนแรกกระพริบอยู่ตอนนี้เป็นไฟแดงค้างแล้วนะครับ
แสดงว่าเขาได้เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่แน่ใจนะครับ ให้เราคลิกไปที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับผม นี่นะครับของผมเขาเชื่อมอัตโนมัติให้เรานะครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับ เอ็ม วี ห้าสองศูนย์ นี่นะครับ ก็เชื่อมต่อไปแล้ว ถ้าเกิดเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ทางกล้องก็จะเป็นไฟสีแดงค้างแบบนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่แอปพลิเคชันของกล้องอีกครั้งนะครับ เขาก็กำลังหมุนนะครับกำลังเชื่อมต่ออยู่ครับ เขาบอกให้เอากล้องกับโทรศัพท์นะครับ ให้อยู่ใกล้กันนะครับผม ตอนนี้ก็เอามาค่อนข้างใกล้พอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ ให้เขาเชื่อมต่อกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ไฟเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่โหมดนะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขายังกระพริบอยู่นะครับ ถึงไฟจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็ รอสักครู่นะครับผม
นี่ครับตอนนี้นะครับก็หน้าจอก็ขึ้นมาว่า
การเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ เพิ่มให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เลือกได้นะครับว่าที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมันคือที่บ้านหรือที่ทำงานอะไรนะครับ ก็ผมก็เลือกบ้านไปนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น ตรงนี้หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะมีขึ้นมานะครับ บ้านนะครับ
ที่ผมได้ทำการบันทึก
ไว้เมื่อกี้นะครับ
ไฟตรงนี้นะครับก็จะติดค้างนะครับ ก็คือเราเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปที่อุปกรณ์บ้านของเราเลยนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ ตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับ กดกี่ทีมันก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ เราต้องทำการ restart ตัวกล้องนะครับนี่เขาบอกให้เรา restart นะครับผม
วิธี restart นะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ เพื่อนๆเห็นปุ่มโหมดหรือเปล่าเอ่ย นี่ ปุ่มโหมด นี่นะครับ เดี๋ยวเรากดค้างมานะครับ ครับผม อ่า จนไฟเปลี่ยนสีนะครับ เรากดค้างจนไฟเปลี่ยนสีแล้วก็พริบใหม่อีกรอบนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อกับเขาอีกทีนึงนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ออกไปเชื่อมต่อ Wi-Fi กับเขาอีกทีนึงนะครับ
ครับ ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ผมก็ไฟก็ติดค้างแล้วนะครับ
และตรงในโทรศัพท์เราก็ขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเปิดโปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ ข้ามโฆษณาไปนะครับ คลิกไปที่บ้านที่เราติดตั้งไว้ตอนแรกนะครับ
ตรงนี้ก็แนะนำให้ตั้งไว้นะครับ
ตามที่แอปเขาแจ้งมาเลย อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ด้านบนนะครับแอดมิน แล้วก็ตั้งได้นะครับครับ อย่างตอนนี้ผมตั้งว่า test ปึ๊บ แล้วก็กำหนดรหัสผ่านไปเลยครับ ครับ แล้วเรากด confirm นะครับ ครับผม ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นการตั้งค่าเลยนะครับผม ปึ๊บ อ่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราใส่รหัสเมื่อกี้ไป หลังจากใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วนะครับ ก็เขาก็จะตัดมาที่หน้านี้เลยนะครับ ตรงหน้าจอตรงนี้เราสามารถกดฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ แล้วก็ปิดเปิดเสียงได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเสียงดังเลย แล้วก็เปลี่ยน เอส ดี เอช ดี ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนเห็นตอนแรกแบบ ทุกเห็นเห็นตอนแรกมันเป็นแบบสีสีไหมอืมนี่ครับ เปลี่ยนเป็น เอส ดี เอช ดี ได้นะครับ แล้วเราก็กดอันนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหลายจอนะครับ หลายหลายกล้องนะครับ ก็กดไปได้ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นกล้องเดียวเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็ขยายได้เลื่อนกล้องได้นะครับ ตรงนี้ก็แคปหน้าจอนี้คือเหมือนเป็นปุ่มถ่ายรูปนะครับ ก็แชร์อันนี้ก็คือขึ้นว่าบันทึกรูปแล้วนะครับ รูปที่บันทึกนะครับ ก็จะไปบันทึกในโทรศัพท์เราด้วยนะครับผม แล้วก็บันทึกวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เนี่ยบันทึกวิดีโอนะครับ ก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ ตัวเลขขึ้นมาด้านบนมุมบนขวามือตรงนี้ที่เห็นสีแดงๆ อ่า อันนี้ก็หยุดบันทึกก่อนนะครับ แล้วก็เราสามารถดูวิดีโอที่เราอัดไปย้อนหลังได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมีขึ้นนะครับ micro เอส ดี card นะครับ ที่เราบันทึกไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะสามารถดูได้เราต้องเสียค่าบริการคลาวด์ของเขานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อน เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปสมัครกันได้เลยนะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ดู review ของผมกันไปแล้วนะครับ อยากได้กันไหมเอ่ย ตัดสินใจยังไงนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับผมผมชอบตรงที่มี Night Vision Mode นะครับ ก็สามารถจะพกพาไปไหนก็ได้นะครับ นั่นเป็นข้อดีที่ผมจะสามารถใช้ได้จากตัวกล้องนะครับ ผมในราคาเพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะปกป้องบ้านของคุณได้แล้วนะครับผมยังไงถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากซักถามสนใจกับสินค้านะครับ ก็สามารถไปดูกันที่ ครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปกันมาจนจบนะครับผม แล้วนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย